สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่า ราคาหลุดต่ำกว่า 1,850 หล่นลงไป test ระดับ 1,831 เลยนะเมื่อวาน กลางคืนเนี่ยก็เด้งกลับขึ้นมาบริเวณ 1,850 กว่าแล้วทิ้งลงไปใหม่ แบบนี้แล้วเช้านี้ยืนเหนือ 1,850 นะครับ แถวเนี้ยถ้าซื้อพี่จะเสี่ยงมากไหม ในขณะที่กองทุน SPDR ก็ขายด้วย 2 ตันกว่า เรามาดูกันว่าจะมีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญอะไรด้วยนะครับ ที่เป็นตัวแปรในคืนนี้ ตอนนี้สมาคมเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ 10 โมงนิดๆแล้วนะฮะในตอนนี้มาดูกันตั้งแต่เมื่อวานก่อน 9 โมง 26 นาทีหรือ 9 โมงครึ่งโดยประมาณนะเมื่อวานมีการปรับราคาทั้งหมด 7 ครั้งนะครับ ขายออก 30,200 ครับสำหรับทองคำแท่ง 965 รับซื้อคืน 30,100 ครับเหวี่ยงโคมคามเปิดเปิดปิดปิดนะครับ ปิดราคาตอน 4 โมงเย็นใช้ราคา 30,400 เป็นราคาขายออกจากสมาคมนะครับ และรับซื้อคืน 30,300 บาทครับ เช้านี้เปิดมาบวกขึ้นมา 30,500 ครับสำหรับทองคำแท่ง 965 รับซื้อคืน 30,400 ครับ ทองรูปพรรณเช้านี้เปิดมา 31,000 บาทนะครับ รับซื้อคืน 29,850 ครับ มาดู Gold Spot เช้านี้นะครับ 1,857.5 โอ้โห ใช้ได้เลยไหม 1,838 นะครับ เมื่อวานราคาทองอยู่ 30,200 วิ่งขึ้นมาปิดตลาดที่ 1,852 เมื่อคืนก็ทุบจากบริเวณโซนเนี่ยพี่ 53 54 ประมาณเนี่ยครับ แล้วก็ทิ้งลงไป 38 เลยนะ เหมือนตอนเช้าเลยนะ แล้ววิ่งกลับขึ้นมาใหม่นะครับ เช้านี้ 1,857.5 ในขณะที่ค่าเงินบาทเมื่อวาน 34.68 ถือว่าค่าเงินบาทไม่ได้อ่อนค่ามากนะ ขึ้นไป 2 ตังค์เองเนี่ย 34.70 ดูเลยครับ spot gold ปรับตัวขึ้น บาทไม่ได้ช่วยก็ยังขึ้นขนาดนี้นะ 30,500 นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดบาทยังคงอ่อนอยู่แบบนี้ ถ้า spot gold ปรับตัวขึ้นราคาทองคำแท่งเขาก็จะขึ้นอยู่แบบนี้ครับพี่ แต่ถ้าหากว่าบาทเริ่มแข็งไป test ต้าน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ เมื่อคืนกองทุน SPDR Spider Gold เนี่ยขายออกมา 2.03 ตันขายอีกแล้วนะครับ คงทองที่ระดับ 1,066.62 ตันนะครับ พูดได้ง่ายว่าเดือนพฤษภาเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยตั้งแต่วันที่ 2 เนี่ยขายลูกเดียวนะ ขายเน็ตนะครับสุทธิ 27.93 ตันสำหรับเดือนนี้นะครับ ส่วนเดือนมกราต้นปีเลยจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ายังคงซื้อสุทธิอยู่นะครับที่ 90.96 ตันนะครับ ทยอยขายมาเรื่อยเลยนะเดือนนี้ ถ้าใครเทรดมานานแล้วเราจะเห็นว่า เอ๊ะน้องก๊อฟเดือนพฤษภาเนี่ยมันเป็นเดือนที่หุ้นมันต้องลงทองมันต้องขึ้นไหมเหรอ10 กว่าปีก่อนน่ะทุกๆปีมักเป็นแบบนั้นแต่ปีนี้มันไม่เหมือนเดิมนะพี่ผมบอกก่อนนะ ใช้แบบสถิติแบบเดิมมาจับไม่ได้นะ อยู่ไม่ได้เลยนะครับผม คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญตอนทุ่มครึ่งนั่นคือ PPI หรือดัชนีราคาผู้ผลิตเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อตัวหนึ่งนะครับของ ภาคการผลิตนะครับเนี่ยตัว PPI ตัวนี้นะตัวเลขเดิมมัน 1.4% คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงที่ 0.5% อันนี้มันก็เป็นตัววัดเงินเฟ้อตัวหนึ่งนะครับเพราะเมื่อวานเราจะคุยในเรื่องของ CPI นะครับ CPI เป็นดัชนีราคาผู้บริโภคอันนี้เป็นดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ย ตัวเนี้ย ก็คาดการส่งผลลบต่อทองนะครับในส่วนของ Core PPI เนี่ยตัวเลขเดิม 1% อย่างเงี้ยคาดการณ์ว่าจะลดลงอยู่ที่ 0.6% เงี้ย ลดลงอ่ะมันน้อยอย่างเงี้ยคาดการส่งผลลบต่อทองสำหรับตอนทุ่มครึ่งและมีประกาศอีกตัวหนึ่งน่าจะจบในคืนนี้เลยในการประกาศนะครับนั่นคือ unemployment claim หรือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับตัวเลขเดิมอ่ะ 200,000 คาดการณ์ว่าคนตกงานจะมาใช้สิทธิ์ลดลงอ่ะพูดง่ายๆเลยนะครับ 190,000 รายตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่ออกใหม่ทุกๆสัปดาห์เป็นตัวเลขที่ คนไม่มีงานทำอ่ะพี่ แล้วเขาก็มาขอให้รัฐเลี้ยงดูนะครับมาขอใช้สิทธิ์การว่างงานรัฐก็จะส่งให้ทุกๆสัปดาห์อย่างเงี้ย เรียบร้อยลดลงแสดงว่าการจ้างงานจะเพิ่มอย่างนั้นก็คาดการส่งผลลบต่อทองถือว่าตัวเลขคืนนี้คาดการส่งผลลบนะครับ มาดูเมื่อคืนก็ ม้วนเดียวเหมือนกันแต่ว่ามีแถลงจากหลายท่านนะครับเมื่อคืนนี้ตอนทุ่มครึ่งในส่วนของ CPI นะครับ เป็นดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับขออภัยนะครับเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อตัวหนึ่งนะตัวเลขเดิมมัน 1.2% คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ 0.2% แต่ออกมาจริงเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นไง 0.3% แบบนี้ ถือว่าเงินเฟ้อทองชอบเงินเฟ้อถ้าเงินเฟ้อบวกทองเลยพี่ทองขึ้นเลยครับ Core CPI นี่ก็เป็นตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคที่ไม่รวมอาหารและพลังงานนะตัวเลขเดิมมา 0.3% คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.4% โอ้โหออกมาเกินด้วยครับ 0.6% เราเลยเห็นว่าในทางเทคนิคเมื่อวานเนี่ยตอนประกาศตัวเลขเนี่ยโอ้โหวิ่งปุ๊ปะปุ๊ปะขึ้นมาเนี่ยจากข่าวแบบนี้ตอน 3 ทุ่มครึ่งจะมีในส่วนของ Crude Oil Inventory นะครับหรือสต็อกน้ำมันนะตัวเลขเดิมมา 1.3% คาดการณ์ว่าจะติดลบนะครับ1 million นะครับจาก 1.3 million คาดการณ์ว่าจะลบ1 million อะไรเงี้ยโหคาดบวกเลยนะออกมาจริงเนี่ยสต็อกขอเพิ่มไง 8.5 million ส่งผลลบต่อทองแต่เมื่อคืนเล่าข่าวดีกว่า เมื่อคืนนี้ในส่วนของน้ำมันก็เริ่มจากน้ำมันก่อนก็ได้ น้ำมันปรับตัวขึ้นนะครับเมื่อคืนน่ะบอกไว้เลย ก็พุ่งขึ้นมา 5-6% พี่ในตลาด World Texas ที่ก็เช็คมาเช้าเนี่ยขึ้นมาเมื่อคืนนะเช้าเนี้ยที่เห็นนะ105เมื่อคืนก็เห็น107ทองไม่ขึ้นได้ไงน้ำมันขึ้นนะครับ107เหรียญต่อบาร์เรลเมื่อคืนนี้ตอนนี้อยู่ที่ 105.7 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับในตลาด World Texas นะครับ ในตลาดเบนซ์เหมือนกันเมื่อคืนก็ขึ้นมา 4% กว่าเกือบ 5% นะขึ้นมา5เหรียญนะครับปิดที่107นะครับเหรียญต่อบาร์เรลนะครับสำหรับ ตลาดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็มีผลต่อทองนะถ้าหากว่าปรับขึ้นก็ส่งผลบวกต่อทองไปด้วยอยู่แล้ว ข่าวหลักๆ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ เมื่อคืนเนี่ยหุ้นร่วงระดับเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ ดาวโจนส์ร่วง 1% นะครับ S&P 500 1.6% ตัวที่ลงเยอะสุดคือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ 3%กว่า บิตคอยเทละเนเทกระจาดกระจายอ่ะไอ้ที่ก็เห็นน่ะ2จาก 48,000 ใช่ไหมเมื่อวานเราก็จะเจอกันประมาณ 29,000 เด้งขึ้นมา 31,000 เช้านี้ 28,000 แล้วเด้อบอกเลยซุปเปอร์โหด อันนี้ถือว่าเล่าสู่กันฟังไม่มีเจตนาจะชี้แนะชี้นำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าหลุด 28,000 โอกาสเห็น 24,000 จะสูงมากสำหรับ Bitcoin ครับ ก็ลองไปวัดดูนะครับพี่ รูน่งรูหน้าลงกันเละเทะเลยนะครับ ลงเอา กระเด้งกระเด็นหมดนะครับผม เทรนมันอย่างที่พี่ๆเคยถามก็เข้ามาแล้วก็พูดลงไปในคลิปนี้ไปแล้วนะว่าบิตคอยซื้อได้ไหมโอ้ยส่งขึ้นเสียเด้ออยู่ไม่ได้หรอกครับ ลงแล้วนะลงหนักด้วย มีเรื่องอะไรที่ครับจะเล่าให้พี่ฟังอีกอ๋อเป็นในส่วนของคุณคริสเตียนลากาดข่าวหลักๆไม่เยอะ ประธานธนาคารกลางยุโรปเนี่ยท่านก็ออกมาพูดว่า ธนาคารกลางยุโรปนะ ECB เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะยุติการซื้อพันธบัตรนะครับในไตรมาส 3 นะแล้วก็จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยพวกนี้คือข่าวไม่ดีเลยนะ กับทองนะถือว่า เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ตัวนี้ส่งผลลบครับมีเรื่องข่าวทางยูเครนนี่ก็ไปเช็คมานะมีไม่เยอะแต่ที่มีหลักๆเลยคือ ทางยูเครนเนี่ยเขา อะไรนะที่เขาเช็คมาคณะรัฐมนตรียูเครน จะมีการถ่ายโอนทรัพย์สินของรัสเซียเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์นะครับภายใต้การจัดการของรัฐวิสาหกิจของ ในนามของยูเครนเนี่ยมันจะมีประมาณนี้ครับเป็นกองทุนรวมแห่งชาตินะ ก็ไม่ค่อยมีผลต่อตลาดเท่าไหร่นะตัวนี้หมดแล้วนะครับข่าวหลักๆนอกนั้นมันก็จะเป็นข่าวแบบเดิมๆที่ก๊อฟเล่าข่าวให้พี่ๆฟังส่วนใหญ่มักจะเป็นข่าวที่ส่งผลต่อตลาดเลยครับ ยกตัวอย่างแบบนี้ Treasury Yield อันนี้เป็น time frame 4 ชั่วโมง วิธีการดูอันนี้ง่ายๆเลยครับ เขาจะมีเนี่ยพี่เห็นไหมปรับตัวลงอย่างเงี้ยปรับตัวลงอย่างเงี้ยส่งผลบวกต่อทองครับเพียงแต่ว่าการที่เขาจะหยุดหลุดต่ำกว่าแนวรับเดิมได้ไหมอันนี้เป็นการตี horizontal line แบบง่ายๆนะครับแบบเนี้ย หลุดจากอันนี้นะครับก็หล่นลงมาต่อก็จะมีแนวรับถัดไปจากแบบนี้ จะส่งผลบวกต่อทองก๊อฟแล้วถ้าเกิดมันไม่หลุดล่ะน้องอันเนี้ยแล้วเกิดมันยืนผ่านแนวต้านเนี้ยโอ้ยอันนี้ยิ่งง่ายเลยขึ้นใช่ไหมพี่ขึ้นลบทองเลยครับ พี่ดู indicator ก็ได้ตัวเนี้ยอันนี้เป็น time frame 4 ชั่วโมงนะลงเร็วไป ลงเร็วมันจะจบเร็วแล้วมันจะขึ้นเร็วประเด็นนะครับส่ง ก็ถ้าปรับตัวขึ้นนะครับลบทองครับปรับตัวลงบวกทองครับดูแค่นี้เลยครับ ในส่วนของบอลนี่ก็เหมือนกันอันนี้เป็น time frame 4 ชั่วโมงเหมือนกันนะตัวนี้ ทุกทีจะวัดเป็นฟิโบนัชชีให้ดูใช่ไหมครับ อันนี้ ให้ดูแบบง่ายๆอ่ะเนี่ยจุดต่ำถือว่าเป็นรับสำคัญเด้งขึ้นเห็นไหมเกิด gap เปิด gap ปิด gap เป็น common gap เด้งขึ้นต่อถือว่าจบชุดนี้เด้งขึ้นฝ่าจุดต่ำเดิมขึ้นมาปรับตัวขึ้นส่งผลบวกต่อทองคราวนี้ไอ้จุดสูงที่มันเคย test เนี่ย ผ่านไหมถ้าผ่าน จะบวกทองทันทีครับ แล้วถ้าไม่ผ่านล่ะก็อ๋อก็เนี่ยมันขึ้นเร็วเนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยขึ้นเป็นซิกแซก อย่างนี้ขึ้นต่อใช่ไหมแต่ขึ้นมาโซนเนี้ยพี่ดูนี้ขึ้นไม้เดียวเลยนะ ความสูงเนี่ยถ้าหากว่าเกิดสัญญาณปรับตัวลงเมื่อไหร่เขาลงจะส่งผลลบทันทีครับต่อทองครับอันนี้เป็นพันธบัตรสหรัฐหรือบอนด์นะครับอายุ10ปีครับ อันนี้เป็น dollar index ให้ดูสั้นมาหลายวันแล้วอันนี้ให้ดูเป็นรายสัปดาห์บ้างนะครับว่า ทรงยังขึ้นเหมือนเดิมเบรกต้านเดิม 103.95 ขึ้นมาเช้านี้อยู่ 104 ปรับตัวขึ้นเรียกดอลลาร์แข็งค่าดอลลาร์แข็งค่าส่งผลลบ ต่อ spot ทองครับ แล้ววัดอย่างนี้มันจะมีแนวรับแบบไหนอะน้องนี่ไง 102.26 แท่งเขียวทุกแท่งเลย ดอลแข็งส่งผลลบครับพี่ ขึ้นได้ยัน 105 บอกเลยวัดชุดเนี้ย indicator สูงขนาดนี้ต้องลงสิน้องก๊อฟโอ้โห แท่งละสัปดาห์ อยู่มาเป็นเดือนแล้วเนี่ย ไม่ลงด้วยอ่ะไม่มีแววเลยขึ้นลูกเดียวเลยอย่างเงี้ยส่งผลลบต่อ spot ทองนะครับ อันนี้ค่าเงินบาทดอลลาร์แข็งค่าบาทอ่อนแน่นอนนะครับ ปรับตัวขึ้นเช้านี้อยู่อะไร 34.72 หูบาทอ่อนมาก อ่อนมากแนวต้าน 34.74 ผ่านไหม ผ่านไหมก๊อฟถ้าผ่านก็ 3497 ไปต่อได้ยัน 35.20 นี่เป็นแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญมันจะมีแนวต้านเป็นท่อนๆเพราะตรงเนี้ย สำคัญไหม 34.74 สำคัญครับเพราะตรงนี้เป็นฟิโบนัชชีระดับ 138.2% ของการวัดฟิโบนัชชีแบบ extension แบบยืด ขึ้นมา test ครั้งแรกพี่ลองดูนะ ระดับ 127.2% test ปุ๊บไม่ผ่านวิ่งลง100ลง100ไม่หลุดวิ่งกลับขึ้นมาเบรก 127.2 ขึ้นหา 138.2 ฉะนั้นแนวรับ 127.2 จะอยู่ที่ 34.53 ครับ ไม่เดานะ ว่าด้วยสมการตัวเลขฉะนั้นแนวรับของค่าเงินบาทพี่ดู indicator ก็ได้เนี่ยขึ้นเป็นสายฟ้าอะไรเงี้ยขึ้นต่อนะเพียงแต่ว่า ถ้าเขาขึ้นมาบริเวณความสูงเดิมแบบนี้จะมากจะน้อยก็ต้องระวังการพักถ้าพัก spot gold ปรับตัวขึ้นไม่มีปัญหาบาทแข็งอะแต่ถ้า spot gold ปรับตัวลงแล้วบาททะลึ่งลงมาด้วยนะครับขอโทษครับมันดันลงมาด้วย เล่นใหญ่ราคาทอง อยู่ทรงสูงๆอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ โอกาสจะลงต่อจะสูงมากเลยนะ สำหรับค่าเงินบาทมาดูต่อนะ อันนี้จะเป็นทองคำแท่งวิธีการวัดชุดนี้เป็นการวัดฟิโบนัชชีแบบ retest โอ้ยก็วัดเหมือนเดิมเลย แต่มันใช้ได้ไง ในชุดนี้เขายังเคลื่อนที่อยู่ในกรอบแบบนี้ เรามาดูแบบนี้นะครับพี่ พอวัดฟิโบนัชชีแบบ retest ชุดนี้เขา test ลงมาข้างล่างแล้วอย่างเงี้ย ถ้าร้อยอยู่ข้างบน แสดงว่าก็ไม่ได้อยากรู้ว่าลงเท่าไหร่ ก็อยากจะรู้ว่าขึ้นตอนนี้จะขึ้นไปได้แค่ไหนมากกว่า ความสูงเตี้ยลงมาทั้งหมด นี่คือแนวโน้มขาลงครับ จุดต่ำเกิดจุดต่ำลงมาเรื่อยๆ มันเป็น downtrend มันไปไล่ซื้อตลอดทางมันก็ไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ชนะหรอกครับ มันจะซื้อได้ตามบริเวณตามเส้นพวกนี้พี่เห็นไหม เนี่ยถ้าจะซื้อ เด้งยังไงก็กำไรอยู่แล้วครับ ชุดนี้แต่พอมันหลุดเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะหาที่แนวรับถัดไป อันนี้คุยกันก่อน ชุดนี้เป็นการวัดให้ดูแบบ Elliott แบบง่ายนะ เป็น x ลงมา a ใน subwave ก็เป็น a b c ทั้งชุดนะครับ เป็น a a ขึ้น b เป็น x เนี่ยเป็น ตรงนี้เป็น x เป็น a เป็น b เป็น c เป็น x a b ขาด c ฉะนั้นชุดนี้คำถามที่ก๊อฟได้พิมพ์ พี่ๆถามก๊อฟเข้ามาว่า ก๊อฟแล้วอันเนี้ย C อ่ะมันจบหรือยังอะน้องไม่รู้ มันต้องนับตรงเนี้ย ตรงนี้มันไม่มีทางเป็น A B C อยู่แล้ว ตรงนี้มันจะต้องเป็น bearish impulsive หรือเป็นการลงแบบ 1 2 3 4 5 แต่มันนี้เมื่อมันยังลงไม่จบก๊อฟก็เลยยังไม่ได้นับอะไรให้ดู เพราะว่า ในเมื่อวัดฟิโบนัชชีพี่จะเห็นได้ง่ายกว่า ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละนิดน่าจะดีกับพี่มากกว่าครับ ก็พูดได้นะครับ อันนี้เป็นsmall x wave นะ ของ last x ตัวนี้ มันคุยยากๆได้นะ แต่กลัวจะรับไม่ได้ ไม่มีประโยชน์กับพี่ด้วยนะครับ คราวนี้มาดูแบบง่ายกันนะ 1 indicator ลากความสูงตีเส้น trend line ลงมาฟึบฟึบ แนวรับตีเท่ากันฟึบฟึบเบรก แนวต้าน เอ้า ปรับตัวขึ้นเดี๋ยวอย่างนั้น แล้วเราจะรู้ว่าปรับตัวลงได้ยังไง เมื่อไหร่ที่ การขึ้นของ indicator ชุดนี้เขาหลุดลงมาต่ำกว่าเส้นนี้นั่นคือสัญญาณขาย ครับผม เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ test เนี่ย หล่นลงมาเกือบ 30,000ถ้วนด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็เริ่มเด้งกลับ นี่เป็นแท่งละ 4 ชั่วโมง เบรก แนวต้าน 30,300 ขึ้นมา กลายเป็นแนวรับ ฉะนั้นราคาทองคำแท่ง 965 ส่วนตัวก็มองว่าเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนี้ครับ 30,330 ถึง 36,600 โอกาสขึ้นไปถึง 30,970 ยาก บางท่านนะ กลุ่มร้านทองพี่ๆบางท่านถามก็มาว่าก๊อฟพี่ติดอยู่ 31,000อ่ะ พี่จะออกได้ไหม ยาก เป็นไปได้แต่ยากบอกเลย ถ้าไม่ผ่าน 30,600 ก็ขึ้นมาโซน 800-900 เจ็บนิดหน่อยก็คงต้องยอมออกครับ แต่ทองคำแท่งอ่ะเชียร์เล่นซื้อมากกว่า ขายก่อนนะ ผมบอกก่อนนะ ขายก่อนนะ เวลาลงมันเนี่ยมันลงแรงก็จริงนะ ได้เงินเยอะก็จริงนะ แต่ตอนแก้ยากมากพี่ ไหนจะระยะเวลาไหนจะดอกเบี้ยถูกไหมครับ อันนี้พูดกันตรงๆ แก้ยากครับ ถ้าไม่มีของหรือไม่มีทองก่อนอยู่แล้ว แก้ยากมากครับพี่ หาเรื่องเลยครับ กลับมากลุ่มร้านทองนะครับ ให้ความสำคัญ กับแนวต้าน 31,701 บาทครับ ยืนได้ไหม ตรงเนี้ย แต่ส่วนตัวมองว่าน่าจะเคลื่อนที่ในกรอบ 31,421 ถึง 31,701 บาทมากกว่า น่าจะอยู่ในกรอบนี้ อยู่ที่ว่าเบรกไปด้านไหนเท่านั้นเองนะครับ ถ้าชอบซื้อก็ 31,400 กว่า หรือต่ำกว่าพี่ค่อยซื้อน่าจะดีกว่า เท่านั้นเอง มีแนวรับที่สำคัญ 31,080 บาทครับ หลุดไม่ได้นะ ถ้าหลุดโอกาสที่เขาจะไปเล่นใหญ่ข้างล่างจะสูงมากครับ คือคนที่เล่นโฟร์ไนหรือทองเป็นกิโลโอกาสจะได้ซื้อ 30,000 แบบหลักร้อยจะสูงเท่านั้นเอง ถ้าหากว่าฝ่า 31,701 บาทขึ้นไป โอกาสที่จะถึง 32,084 บาทก็มี แต่ยาก ยากครับ น่าจะวิ่งในกรอบนี้มากกว่า ภายในช่วงนี้นะครับ จบแล้วครับสำหรับทองคำแท่ง กลับมากลุ่ม คนที่เทรด XAU อันนี้ถามกับเยอะสุดเลย ลองจากกลุ่มร้านทองกันเนี่ย เยอะจริงฮะก็ยังใช้วิธีการวัดเป็น Fibonacci แบบ Retest เหมือนเดิม เป็นอันนี้เป็นราย day นะครับ เราจะเห็นเลยว่าแท่งละ 1 วันเคลื่อนที่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย 1,854 หลุดระดับ Fibonacci 61.8 เขาจะวิ่งอยู่กรอบแบบนี้ 1,823 ถึง 1,854 ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ 1,854 เนี่ยแถวเนี้ย ยืนได้ไหม เขาวิ่งอยู่ในกรอบเส้น 200 วันครับพี่ หลุดไหมอ่ะ ถ้าเบรกขึ้นก็น่าจะขึ้นในกรอบนี้ แต่ส่วนตัวมองยากอ่ะ เพราะมันหลุดลงมาแล้วแบบเนี้ย indicator ใน time frame day เนี่ย พยายามจะขึ้นถูกไหมแต่ว่ามันขึ้นได้ปุ๊บแล้วมันก็โดนกดเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่ เพราะใน time frame รายสัปดาห์ราย month พวกนี้มันยังกดอยู่เท่านั้นเอง ตัวนี้มันก็เลยขึ้น ถ้าไม่ขึ้นมันลงไม่ได้นะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยว ขออัดคลิปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ มาต่อนะ แล้วถ้าหากว่าในรายวันมันกรอบอยู่แบบนี้ แล้วพี่จะเล่นสั้นพี่ซื้อตรงไหนได้พี่ดูนะ อันนี้เป็นการวัด Fibonacci แบบ retest ใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดูการวัดแบบ Projection หรือ expansion ผมจะใช้ความยาวของชุดนี้เนี่ยบริเวณ 2,000 กว่าเนี่ยอันนี้เป็นความยาวสูงสุดเลยนะพี่จุดสูงสุดเลยนะครับความยาวชุดนี้ที่หล่นลงมาเนี่ยเอามาวัดหาเป้าลง ความยาวชุดนี้ ขึ้นมาได้ปุ๊บมาวัดเลย มีแนวรับสำคัญระดับ 1,818 ครับเช้านี้อยู่ 1,854 นะครับในตอนนี้ เราจะเห็นว่าลาย4ชั่วโมงเมื่อวานหล่นลงมา test 1,838 ในตอนเช้ากลางคืนวิ่งขึ้นใหม่56 57 ทิ้งใหม่ 38 อีกครั้งแล้ววิ่งขึ้นเป็นไส้เลยใครดูชุดนี้ก็เปิดกราฟราย4ชั่วโมงดูหรือคนที่เทรดเมื่อคืนจะเห็นทุกอย่างเลยว่าโอ้โห ถ้าเล่นสั้นเมื่อคืนถ้าไม่รวยนี่คือม้วยแน่นอนนะครับคือ มันเร็วราคามันเร็วมากและแบบลง15เหรียญขึ้น20เหรียญ เมื่อคืนเป็นแบบนี้เลยครับเช้านี้ก็อยู่ในกรอบเนี้ย แนวต้านสำคัญ 1,856 ครับ แนวรับสำคัญ 1,838 ส่วนตัวมองวิ่งในกรอบนี้มากกว่า ถ้าหลุด38ก็ 1,818 ก็จะไปเล่นโซนล่าง ถ้าหากว่ายืนเหนือ 1,856 เวลาที่ขึ้นมาเกินอ่ะ56 57เลยพวกเนี้ย เอาก็เอา in case ขึ้นได้นะ 1,871 ผมให้โซนเนี่ย ตรงกับเส้นค่าเฉลี่ยพอดีและตรงกับฟิโบนัชชีด้วย แต่ถ้าหากว่าโซนนี้ยังยืนต่อไม่ได้โอกาสขึ้นไปถึงก็ค่อนข้างยากแต่ว่าจะไม่ตัดความเป็นไปได้ออกไปเท่านั้นเองอันนี้ใน time frame 4ชั่วโมงมาดู indicator มันต่ำพี่เห็นไหมขึ้น ทิ้งใหม่คราวนี้ขึ้นมี volume ไปเลยครับขึ้นต่อเลยโอ้โหแต่ว่ามันขึ้นมาเร็วไงเวลาขึ้นมาเร็วมันน่ากลัว เพราะขึ้นมาเร็วเวลาลงมันก็จะลงเร็วด้วยฉะนั้นแนวต้าน 1,850 กว่าแถวนี้สำคัญครับ ถ้ายืนไม่ได้โอกาสปรับลงถือว่ายังมีอีก แท่งเทียนเคลื่อนที่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยทั้งหมดนี่คือแนวโน้มขาลงแท่งเทียนยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเหล่านี้ทั้งหมดเป็น up trend หรือแนวโน้มขาขึ้นดูง่ายไหมก็เริ่มจากดูจากง่ายๆแบบนี้ไปก่อนนะอันนี้ time frame 4ชั่วโมง คราวนี้ก๊อฟพี่ต้องการเทรดสั้นแล้วพี่อยากรู้เลยตอนเนี้ยตรงพี่เข้าแล้วพี่จะเสี่ยงไหมเนี่ยทำให้ดูเลย วิธีการวัดชุดนี้ก็วัดความยาวของชุดนี้นะครับชุดนี้ลงมา จากบริเวณ 1,900 กว่า900 กว่าช่วงนี้นะ วัดหาเป้าลงเป็นการวัด Fibonacci แบบ projection หรือ expansion นะ เราก็จะได้เป้าแนวรับสำคัญที่ 1,832 อันนี้เป็น time frame 1 ชั่วโมงนะครับ test ครับ 32 แล้วยื้อ แล้วขึ้นต่อไปโซนแนวต้านสำคัญ 1,855 ที่บริเวณ 61.8% เริ่มยื้อแล้วทิ้ง โซนประมาณ 1,850 วิ่งอยู่แบบนี้ก็แก๊กๆอยู่แถวนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว ฉะนั้นในภาพนี้ส่วนตัวก็ให้กรอบวิ่งอยู่ 5 เหรียญเนี่ยพี่ 1,850 ถึง 1,855 เนี่ยโซนเนี้ย ผมว่าน่าจะอยู่ในกรอบนี้มากกว่า ถ้ายืนได้เอา in case ยืนได้นะครับ 1,862 ครับ เป็นความสูงของชุดนี้นะครับ แต่เป็นการวัดฟิโบนัชชีไว้นะ ชุดนี้ 1,862 ถ้าผ่านได้ถือว่าแข็งไม่น่าเกินด้วยไอ้สองต้านนี้จริงๆไม่น่าเจอด้วยซ้ำไป 1,869 อันนี้คือแข็งเลยอ่ะ ถ้ายืนได้นี่คือกลับขึ้นไปเลยนะ แต่ถ้าว่าขึ้นมาโซนนี้ยืนไม่ได้ให้ระวังการพักตัวแรงเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ดูไม่ดีตั้งแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า 1,850 เนี่ยถือว่าดูไม่ดีแล้วพี่ เท่านั้นเอง อันนี้เป็นการวัดแบบ projection หรือ expansion คราวนี้อ่ะก๊อฟพี่อ่ะวัดแบบนี้เมื่อเช้าอ่ะถามเข้ามาว่าวัดเป็น harmonic จะได้แบบไหนเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวมองเป็นปู ถ้ามันเป็นปูนะครับเป็น cap เนี่ยถ้าวัดตรงนี้เป็น100นะจินตนาการตามก๊อฟนะถ้าตรงนี้เป็น100และตรงนี้เป็น0วัดลงมาแถวนี้มันจะประมาณ 61.8 มันจะต่ำกว่าครึ่งทางแล้วมันเด้งขึ้นการวัดชุดนี้เด้งขึ้นเนี่ยประมาณ 50 ถึง 61.8 ถือว่าขึ้นมาได้สัดส่วนเนี่ยถ้าได้สัดส่วนชุดนี้เวลาลงมันจะต้องหลุด100แล้วมันจะลึกการที่ test 127.2% ของการวัดชุดนี้เนี่ยเวลาเด้งส่วนตัวนะก็มองว่ามันยังลงไม่จบเพราะถ้ามันเป็น cap มันควรจะแตะระดับ 161.8 เอาบางทีถึง 200 ถึง 261.8 ด้วยซ้ำฉะนั้นเลยมองว่าการขึ้นชุดนี้น่าจะเป็นการพักตัวมากกว่าอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับบอกไว้ก่อนนะเป็นการวัดแบบ harmonic ถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้ก็ลองทักมาคุยกันได้นะครับถือว่าแชร์ไอเดียกันผมไม่เคยหมายความว่าสิ่งที่ก๊อฟบอกมันจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดอย่างเงี้ยคือถูกใครผิดอย่างเนี้ยคือผิดอันเนี้ยไม่ใช่แล้วนะใจกว้างพอนะครับในชุดนี้ค่อยๆลองศึกษาดูครับพี่จบแล้วสำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้การติดตามผ่านห้องนักลงทุนชอบก็ฝึกตามก็ว่าก็ค่อยๆพูดแบบช้ามากครับใครที่ติดตามผ่านทาง YouTube ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยก็จะเด้งเข้ามือถือพี่ตอนที่ก๊อฟอัปโหลดตรงนี้นะครับถ้าพี่ท่านใดติดตามผ่านทาง Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอให้โชคดีเป็นของพี่ทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับ